สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนทุกคนพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องอั่นมาชมน้ำในห้องน้ำที่ดูดขึ้นมาใส่ถังจากสระเนาะจ้ะ ดูดขึ้นมาใช้ทุกมื้อนี้เนาะค่ะ มันเป็นบ้านน้อยชายทุ่งเนาะค่ะ ค่ะไอ้ถังตัวนี้สองร้อยลิตรเนาะค่ะเนาะสองร้อยลิตร ซึ่งสั่งมาจาก Lazada ราคารวมส่งแล้วประมาณหกร้อยเนาะค่ะเนาะ น้ำเอ่ออยู่ในนี่บ่หลายเนาะค่ะเหลือน้อยหนึ่ง อันก็จะปั่นขึ้นมาจากแผงโซล่าเซลล์ เอ่อมาใส่เนาะค่ะเนาะ ปั่นจากบ่อน้ำ สระเนาะค่ะเนาะ อันนี้ เรา ปั๊มด้วย แผงโซล่าเซลล์สามร้อยวัตต์แล้วก็ ปั๊มจุ่ม ยี่สิบสี่โวลต์เนาะค่ะเนาะ ก็ มาเบิ่งว่ามันสิเต็มไวบ่เนาะค่ะพี่น้อง หรือว่ามันสิไหลน้อยไหลแรงบ่เนาะค่ะ ก็ได้ใช้มาหลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยสิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่า ไปอยู่บ้าน นอกคอกนาหรือว่า แบบ บ่มีไฟฟ้าก็สามารถ ดูดน้ำใช้ได้เนาะค่ะเนาะ โดยแบบบ่ต้องไปตักเนาะจ้ะ นี่ถังสองร้อยลิตรเด้อจ้ะ อันนี้ห้องน้ำบ่ทันได้ปูพื้นเนาะค่ะ บ่ทันได้ปูกระเบื้องเนาะค่ะ อืมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าอันนี้ทาสีรองพื้นแล้วนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันว่า วิธีเฮ็ดปั๊มจุ่มเป็นจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้าเป็นปั๊มแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ปั๊มจุ่มนะคะเขาเรียกเนาะ ปั้มแช่นะคะ จุ่มลงไปในน้ำเลยค่ะ อันนี้เนาะ อันนี้เป็นที่ใส่ สายยาง เอ่อ ปั๊มนี่ประมาณหนึ่งนิ้วเนาะค่ะ ก็ ปั๊มนี่ซื้อในราคาเอ่อ หกเจ็ดร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็แล้วแต่ร้านเนาะค่ะ บางร้านก็แปดร้อยบางร้านก็ห้าหกร้อยแล้วแต่เนาะค่ะ อันนี้สายอยู่ประมาณที่ เจ็ดถึงแปดเมตรนะคะ สายตัวนี้เนาะ สายที่เอ่อไว้จุ่มลงน้ำกับเครื่องเนาะค่ะเนาะ อ่าเดี๋ยวอันจะพาไป เฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ นี่จ้ะ ที่อีกหมองหนึ่งที่มันที่ออกมาเนาะค่ะเนาะ สายน้ำเป็นท่อนะคะ ท่อ พี วี ซี นะคะ เดี๋ยวเวลาเราปั่นเสร็จมันก็จะออกมาตรงนี้แล้วเราก็ ใส่ ใส่ไอ้ในโอ่งในหยังไว้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ ถังที่เอ่อบ่ค่อยได้ใช้เนาะค่ะตัวนี้เอามาไว้ค่ะ ตักน้ำรดผักรดหยังเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวน้ำก็จะเต็มนี่เนาะจ้ะเนาะ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ พูนนะคะแผง อยู่ไกลอยู่ค่ะสระสระบ่อที่ขุดไว้เนาะค่ะ มันก็จะเหลียวเห็นแหน่ น้อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเนาะจ๊ะเนาะ ไป นี่มาถึงแล้วนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้แล้วค่ะน้ำ ใสมากเลยเนาะจ๊ะเนาะ คือว่าเอาไว้ใส่ไว้อาบได้แบบ สบายเลยนะคะก็นะคะ นี่แหละจ้ะ แผงสามร้อยวัตต์เนาะจ้ะแล้วเราจะเอาปั๊มจุ่มตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ วางลงไปในน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยนะจ๊ะ ไอ้ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาคีมมัดลวดมัด เสร็จแล้วนะคะได้ประมาณนี้เนาะจ้ะ แล้ว แล้วเราก็เอาเนี่ยจุ่มเข้าไป จุ่มลงในน้ำนะจ๊ะ ตรงนี้ พัน แล้วก็เอานี้ไว้ นี่สายไฟนะคะ สายไฟไว้ต่อกับแผงเนาะค่ะ มันจะมีสายลบสายบวก นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นั่นเนาะ หันมา นี่ตามมานี่ มาส่องตรงนี้ นี่นะคะ แผง แผงไอ้ ต่อ แผงที่วางไว้เนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อให้เบิง อันนี้คือเป็นบวก แดงบวก ดำลบนะคะ แล้วก็ เราจะ เอา จำลงไปนะคะ เดี๋ยว หนูมายืนตรงนี้ ดูใกล้ๆนะ เบิ่งใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวเรามีอันนี้ อันนี้ แล้วก็เอาแหย่เข้าไปแล้วก็เราก็เอา ของ ไอ้สายดำๆรัดนะคะ แดดไม่ค่อยแรงนะคะ แดดไม่ค่อยมีวันนี้บ่ฮู้ว่าน้ำจะไหลแรงบ่นะคะ เราก็เอา หาอิหยัง มีไว้จักหน่อย อ่าไปแล้วนะคะ น้ำน้ำไปแล้วนะคะ แต่เสียงมันไม่ดังนะคะ เสียงมันบ่ดังเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาเทปดำติดไว้จักหน่อยเนาะค่ะ แดดบ่ค่อยมีนะคะ แต่เขาก็ไหลเนาะจ้ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ เดี๋ยวเราเนี่ยอย่างนี้นะคะ นี่จังสี่นะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าน้ำไหลบ่เนาะจ้ะ เพราะว่าแดดบ่ค่อยมีเลยเนาะค่ะพี่น้อง แดดน้อยมากเลย เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเขาไหลบ่เนาะค่ะ ไหลแห้งบ่นะคะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ อยู่ในห้องน้ำแล้วก็ตรงที่ เอ่อ เอามีโอ่งมีหยังเนาะค่ะเนาะ เอาไว้รองน้ำใช้นะคะ รองน้ำใช้ อ่า ไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ น้ำใสเด้อจ้าเด้อนี่พี่น้อง ตอนนี้น้ำไหลแล้วนี่ เนี่ยรอยรอยต่อหยดติ้งติ้งนะคะ นี่ ไป ไปดูกันนะคะ ว่าน้ำไหลแรงบ่นะจ๊ะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้บ่ค่อยมีแดดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพราะว่าเขาไหลออกสองทางเนาะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาทีก็เต็มแล้วนะจ๊ะ โดยที่บ่ต้องเบิดค่าไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเต็ม อันจะมา อัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะนะ นี่นะจ๊ะ อืม อันนี้แดดบ่มีเลยเนาะค่ะ คือแดดเนี่ย บ่มีเลย เพราะว่าฝนตกเนาะค่ะ อันเฮ็ดแบบว่า มื้อบ่มีแดดแต่เขาก็ยังไหลอยู่เนาะค่ะเนาะ อ่า เดี๋ยวเราเขาเต็มค่อย สิมาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ ตอนนี้ตรงนี้นะคะ นี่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 เขาไหลออกสองทางค่ะ คือเขาจะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมันเต็มถัง นี่ กับอันโอ่งนี่ก็จะมาให้เบิ่งนะคะ ว่าเขาสิใช้เวลาโดนบ่อันนี้ก็ไหลแห้งอยู่ค่ะ นี่จ้ะ นี่ ก็ฟังพูนกะ พอแดดบ่มีเลยเนาะค่ะนะแดดบ่มีเลยนะให้เบิ่งเลย ไหแดดมีแต่เมฆเนาะค่ะเมฆอย่างหลายเลย แต่เขาก็ไหลเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวให้มาเบิ่ง เดี๋ยวให้มาเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าถ้ามันเต็มอ่ะ มันเต็มโอ่งแบบนี้ รอเบิ่งนะคะเนาะ นี่จะเต็มแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ใช้เวลาประมาณสิบนาทีเนาะค่ะ อ่า เพราะว่า เบิ่งนะคะเบิ่งน้ำ นี่นะคะเนาะ อ่านี่ อันนี้ก็เกือบเต็มแล้วเนาะจ้ะเนาะพี่น้องได้น้ำบักหลายเนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งน้ำห้องน้ำบ่อเต็มบ่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้เต็มแล้วตรงนี้เต็มแล้วนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งในห้องน้ำกันเลยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งในห้องน้ำกัน นี่จ้ะ ใกล้เต็มแล้ว เขาจะไหลช้ากว่าหม่องหันหน่อยนึงเพราะว่าท่อวางต่ำเนาะอันนี้วางสูงเนาะค่ะ พอเราก็บ่มีแดดถ้ามีแดดเขาไหลแรงเนาะจ้ะ เอ่อให้เบิ่งว่าบ่มีแดดก็ยังไหลได้น้ำใสคือเก่าเนาะค่ะ ทางนี้สิใช้อยู่เวลาอยู่ประมาณสักเอ่อ สิบแปดถึงยี่สิบนาทีถึงจะเต็มเอ่อ เพราะว่าแดดบ่ดีเนาะค่ะถ้าแดดดีอยู่สิบนาทีเขาเต็มแล้ว เพราะว่าเคยจับเวลาเนาะค่ะ ได้น้ำใส่แล้วเนาะค่ะ ระบบนี้คือแม่หญิงก็เฮ็ดได้เนาะค่ะ บ่ต้องพึ่งผู้ชายเพราะว่าเรารู้ว่าบวกลบ สายใดเป็นบวกลบก็โอเคแล้วเนาะ ก็อันก็ขอขอบคุณ ทุกคนนะคะที่เขามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เฮ็ดคลิป ต่อไปนะคะเนาะ ก็ขอจบคลิปส่ำนี้ได้จ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะบ๊ายบาย